รถโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ มีเบาะนั่งแบบนี้นะครับจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเรามีทั้งหมด สามสิบห้า เบาะนะครับ โดยเบาะแต่ละที่นั่งนั้นสามารถนั่งได้สองคนนะครับ นั่งได้ทีละสองคน โดยไม่มีกระเป๋านะครับ หรือว่านั่งได้แค่หนึ่งคนบวกกระเป๋านะครับ ตามรูปนะครับ ก็คืออันนี้หนึ่งเบาะนั่งสองคน อันนี้หนึ่งเบาะหนึ่งคนกับหนึ่งกระเป๋านะครับ จริงๆก็คือรถคันนี้นั่งได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ นั่งได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือ สามสิบห้า ตัวเนี่ย ถูกไหม ถ้าเป็นคนทั้งหมดเลยก็ สามารถบรรทุกคนได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ นะครับ ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าถ้า สองในสาม ของจำนวนนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนนี้นะครับ มีกระเป๋าคนละหนึ่งใบนะครับ สองในสาม มีกระเป๋าคนละหนึ่งใบ ที่เหลือ ที่เหลือ ที่เหลือจะไม่มีกระเป๋า ไม่ได้เอากระเป๋ามาโรงเรียนนะครับ โดยกระเป๋านั้นทุกใบนั้นจะวางบนเบาะนั่งเลยนะครับ ถามบอกว่า มี นักเรียนนั่งบนเบาะ นั่งของรถคันนี้นั้นมากที่สุดนั้นกี่คนนะครับ นี่คือคำถามของ เขานะครับ นักเรียนก็ลองดูนะครับ ทีนี้เรามาลองแปลความหมายอันนี้ดูนะครับ สองในสามของนักเรียน มีกระเป๋าคนละหนึ่งใบนะครับ แปลว่าอะไรครับ ถ้านักเรียนทั้งหมดถูกไหม สองส่วนจากทั้งหมดสามส่วนเนี่ยนะครับ อันนี้จะมีกระเป๋านะครับ สองส่วนจากสามส่วนมีกระเป๋า ฉะนั้นไม่มี ไม่มีกระเป๋าเนี่ยมีกี่ส่วนครับ ไม่มีกระเป๋าก็มีแค่หนึ่งส่วนถูกไหมครับ เพราะว่าสองส่วนจากสามส่วนเนี่ย มีกระเป๋าที่เหลือก็เหลือหนึ่งส่วนจากสามส่วนที่ไม่มีกระเป๋านะครับ นี่ก็คือคนนะครับ ทีนี้เวลาเราไปนั่งบนที่นั่งของเราเนี่ย กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าถูกไหม มันก็ ไปแย่งให้ไปแย่งที่นั่งคนหนึ่งคนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันมี คนที่มีกระเป๋ามีอยู่สองส่วนถูกไหมครับ มันก็จะใช้ที่นั่งเปลืองไปเพิ่มอีกสองส่วนนะครับ ที่ เอาไว้ นั่งอันนึงเป็นกระเป๋าอันนึงเป็นคนนะครับ เพราะฉะนั้น พวกที่มีกระเป๋าเนี่ย อันนี้จะกลายเป็นที่นั่งจะมีใช้ที่นั่งไปทั้งหมดสี่ส่วนนะครับ พวกที่ไม่มีกระเป๋าก็จะใช้ที่นั่งแค่หนึ่งส่วนนะครับ รถทั้งคันเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดสิบที่นั่งนะครับ เจ็ดสิบที่นั่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันมีเจ็ดสิบที่นั่งเท่ากับกี่ส่วนครับ ห้าส่วนนะครับ ห้าส่วนเท่ากับเจ็ดสิบที่นั่งนะครับ หนึ่งส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนก็เท่ากับ สิบสี่ นะครับอ่าทีนี้เราก็รู้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องได้ หนึ่ง ส่วนเท่ากับ สิบสี่ เพราะฉะนั้นเฉพาะคนอย่างเดียวนะครับ คนอย่างเดียวมี สาม ส่วนนะครับ พวกมีกระเป๋า สอง ส่วน พวกไม่มีกระเป๋า สาม ส่วน พวกที่ไม่มีกระเป๋า หนึ่ง ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วน สาม ส่วนก็ สิบสี่ คูณ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีคนทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะครับ นี่ก็คือคำตอบของเรานะครับ อันนี้ก็ใช้โมเดลนะครับ ก็จะมีคนทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะครับ พวกมีกระเป๋าก็มี ยี่สิบแปด คน กระเป๋าก็มี ยี่สิบแปด ใบนะครับ นะครับ หรือเราจะลองใช้แก้สมการดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูลองตั้งสมการให้ดูนะครับ เขาบอกว่าที่นั่งของเราทั้งหมดถูกไหมนะครับ ที่นั่งทั้งหมด ต้องเกิดจากพวกอะไรครับ พวก พวก พวกมีกระเป๋านะครับ นั่งไปนะครับ คูณสองนะครับ คูณสอง เพราะว่าเอากระเป๋าไปนั่งที่คนด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับพวกที่ไม่มีกระเป๋านะครับ เดี๋ยวครูจะตั้งสมการแบบนี้นะครับ ที่นั่งทั้งหมดก็มีอยู่ เจ็ดสิบ นะครับ นะครับ พวกมีกระเป๋า อ่า ให้ ให้ ให้คนทั้งหมดเท่าไหร่ดีครับ อ่า เราก็ต้องสมมุติก่อนให้คน ให้คนทั้งหมดนะครับ อ่า เป็น A คนนะครับ A คนนะครับ เพราะฉะนั้นที่นั่งก็คือ สอง คูณกับมีกระเป๋า สองส่วนสาม ของคนทั้งหมดนะครับ สองส่วนสาม ของคนทั้งหมดมีกระเป๋านะครับ ก็จะใช้ที่นั่งไปทั้งหมด สอง ที่นะครับ คนละ สอง ที่ บวกกับไม่มีกระเป๋าก็คือ หนึ่งส่วนสาม ของคนทั้งหมดนะครับ อ่า ก็ เจ็ดสิบ คนนะครับ ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เป็น สี่ส่วนสาม A บวก หนึ่งส่วนสาม A นะครับ ก็เป็น ห้าส่วนสาม A นะครับ เพราะงั้น A ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ ต้องเท่ากับ เจ็ดสิบ คูณ สาม แล้วก็หารด้วย ห้า นะครับ อ่า ก็ได้เหมือนกัน ก็ได้ทั้งหมด สี่สิบสอง คนเหมือนกันนะครับ ก็แก้สมการก็ได้นะครับ วาดรูปก็ได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ข้อนี้